ชื่อไปติ a r o u รามีครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ร้านที่รวบรวมเอาสามสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน Eat Drink แล้วก็แหวน oh. นี่ครับ4ดีกรีสยามพารากอน oh. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยครับ <laughs> สวัสดีครับผมปิ้นอนุพงศ์พุติกุลนะครับก็เป็น CEO แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งคานิวาวนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในพาร์ทเนอร์ร้านซีดีกรีที่นี่ครับที่มาของชื่อร้านซ d ดีกรีจริงๆซ d ดีกรีมันมาจากเซลเซียส e g r e ีนะครับหรือว่าองศานั่นเองซึ่งจริงๆองศาเนี่ยมันก็คืออุณหภูมิที่ใช้ในการทำอาหารใช้ในการคิดเมนูต่ตางๆใช้ในการที่เราจะปรุง ทั้งอาหารและเครื่องดื่มออกมามีทั้งร้อนและเย็นมีทั้งอุณหภูมิบานกลางอะไรเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นแกนหล,ลักในการเปิดร้านนี้ในการในการโฟกัสนะครับคอนเซ็ปต์ของซีดีกรีเนี่ยมันมามัน,ม,น,ม,นมันมีอยู่3อย่างคือ Eat, Drink แล้วก็แวนสแบรนด์สร้านมารวมตัวกันเลยเกิดเป็นร้านซีดีกรีขึ้นมา จริงๆเริ่มต้นจากการที่เรามีโอกาสได้มารู้จักกันจริงๆกั้นกับซูวิ้งเชฟเนี่ยเขาทำร้านอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเขารู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่าพอผมได้มีโอกาสไปรู้จักกับทางเชฟทั้งสองเนี่ยเราก็เลยมองว่าเออแบรนด์ของเราทั้ง3ม,มีแฟนอยู่แล้วมีแฟนเบสอยู่แล้วที่เขาชอบในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ประกอบกับทานิวาลเองเนี่ยอยากจะมาขยายธุรกิจออกมาทำเกี่ยวกับอาหารหรือไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นธุรกิจอื่นเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยคิดว่า ถ้ามันเราเรามารวมตัวกันน่มันน่าจะสามารถสร้างสเปซใ,ใหม่ๆได้แล้วก็สร้างคอนเซ็ปต,ต์ใหม่ๆได้ที่มันฉีกออกมาจากเดิมเช่นกาั้นกับซูวิง่งเขาทำอาหารที่เป็นไฟดิเนิยงต้องมานั่งกินเป็นคอสต้องมานั่งแบบใช้เวลาอะไรเงี้ยเราอยากทำที่เป็นคาเฟ่หรือไลฟ์สไตล์สเปซที่คนสา,าสามารถมาสัมผัสอาหารของเชฟกาั้นหรือว่าเชฟซูวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องไปกินไฟดิเนิยงไม่ต้องเสียเงินค่าคอสแพงๆสามารถมาสั่งเป็นจานๆสามารถเข้ามานั่งชิลได้อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นที่มาของ การที่สร้าง4ีดีกรีขึ้นมาจริงๆร,ราคาอาหารก็ผมมองว่าไม่ต่างจากร้านอ,า,อาหารยุโรปอาหารอิตาเลียนในในในช้อปปิ้งมอล์หรือในพารากอนที่นี่นะครับผมมองว่าไม่ได้ต่างกันแน่นอนมันถูกกว่าการไปกินไฟดานิ่งเป็นคอสหลายพันบาทอยู่แล้วเพราะเราสามารถสั่งเป็นจานๆได้แต่เพียงแต่ว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยบางส่วนมันก็เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้าง อาจจะเป็นวัตถุดิบที่มีราคาสูงนิดนึงหรือว่าวัตถุดิบธรรมดาก็มีนะครับแต่ที่มีราคาสูงก็อาจจะทําให้แต่ละจานนั้นมันราคาสูงกว่าปกติหน่อยแค่นั้นเองแต่แต่โดยรวมผมคิดว่ามันเป็นราคาที่สัมผัสได้ครับแล้วก็เป็นราคาไม่แตกต่างจากร้านอื่นในในสยามพารากอนคอนเซ็ปต์ร้าน,นอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะแบ่งเป็นด้วยกัน3มโซนคืออีท ริงแล้วก็แวร์โซนอีทเนี่ยเป็นโซนที่เชฟแมเทียสตอโทมัสซูริงซึ่งมาจากร้านซูริงนะครับร้านซูริงเองเ,องเนี่ยเป็นร้านที่ปีนี้ได้อันดับ40 world 50 best restaurant หมายถึงว่าเขาอยู่ในอันดับ40ของโลกถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดในร้านอาหารในประเทศไทยละแล้วก็ถือเป็นอันดับที่สูงมากทั่วโลกคือแบบอยู่อันดับ40ซึ่งมันเป็นโอกาสอันดีที่คนที่อยากจะสัมผัสอาหารของซูริงเนี่ย ก็สามารถมากินที่นี่ได้โดยที่ไม่จําเป็นต้องไปกินเป็นคอสที่ร้านอาหารซูริงอาหารที่นี่ที่ที่เชฟเออคิดค้นเมนูออกมามันก็จะเป็นอาหารที่ไม่สามารถเสิร์ฟที่ร้านเขาได้พาสต้าเป็นจานๆสลัดต่างๆเบอร์เกอร์มันเป็นอาหารที่กินง่ายแต่ว่าทําโดยฝีมือเชฟ แบบที่เป็นเชฟระดับโลกอะไรอย่างนี้ยครับเพราะฉะนั้นก็อาหารที่นี่นอกจากจะเป็นอาหารของซูริงแล้วเนี่ยก็จะมีความเป็นการก,กันที่แบบคอลลาบอร์เรชด้วยผมยกตัวอย่างเมนูหนึ่งก็คือเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เราหาก,กินที่ร้านไฟน์นนิ่งไม่ค่อยมีอยู่ละเบอร์เกอร์ที่นี่จะมี3ตัว1คือเบอร์เกอร์การกัน2เบอร์เกอร์ซูริงสคือเบอร์เกอร์คานิวาลนะครับก็จะเป็น3คาแรคเตอร์สสไตล์เลยที่เป็น3แบรนด์รวมกันนี่แหละเบอร์เกอร์การกันเนี่ยจะเป็นเบอร์เกอร์ชิเคเก้นทีกามร์มา ก็คือเป็นอาหารอินเดียที่คนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับไก่เิคเก้นทิกามาซาราเนี่ยเอามาใส่เบอร์เกอร์ที่เนี่ยจะใช้แป้งเบอร์เกอร์ไม่เหมือนที่อื่นคือจะใช้เป็นเพรสเซลมันก็จะมีความเหนียวมีความเทคเจอร์ของเพรสเซลนิดนึงอะไรอย่างนี้นครับมาบวกรวมกันเป็นความเป็นเยอรมันบวกอินเดียอย่างเงี้ยลงไปก็จะกลายเป็นเบอร์เกอร์พิเศษกากัน ส่วนเบอร์เกอร์ของซูริงเองเนี่ยเป็นเพรสเซลเบอร์เกอร์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นมิดโลฟมิดโลฟก็จะมีความเป็นเยอรมันความเป็นแบบไส้กรอกความเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับความเป็นซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสไตล์เยอรมันอของคานิวาลเองมีความเป็นสตรีทแฟชั่นมันก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนี่แหละแต่ว่าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อวากิวที่แบบเชฟซูริงเขาคิดซอสพิเศษขึ้นมาเพื่อแบบเคลือบตัวเนื้อโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ของแบบอาหารที่มีการคอลลาเบอเรชร่วมกันระหว่างแบบสามแบรนด ที่นี่เองก็ยังมีเมนูคลาสสิกจากร้านซูริงเองด้วย,ยเช่นขามหมูเยอรมันที่คนอาจจะเคยไปกินที่ซูริงมาแล้วเนี่ยก็สามารถมากินที่นี่ได้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ซูริงเขาครีเอทอะไรที่สนุกสนุกเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเซ็ตปิกนิกมานั่งที่นี่เนี่ยจะมีถ้าสั่งเซ็ตปิกนิกก็จะเป็นตะกร้าปิกนิกมีผ้าปิกนิกมากางให้เลยแล้วก็ ในเซตปิกนิกก็จะมีขนมปังมีโคคัสมีดิปต่างๆที่แบบเออมานั่งกิน3-4คนแล้วก็มาแบบเอนจอยสุขสนานกับเหมือนเหมือนบรรยากาศกามาปิกนิกได้อะไรองี้ครับซึ่งมันก็เป็นเค้าเจอร์ของฝรั่งที่แบบเขาเออออกไปนั่งปิกนิกกินแฮมกินแบบขนมปังอะไรอยู่แล้วอะไรองี้ครับอันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษในโซนอ,อาหารแต่ว่ามันก็มีหลายเมนูที่อยากแนะนําอย่างเช่นคาโบนาร่าเอ็กซ์พลชัน อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านคาโบนาร่าเอ็กซ์พลอชั่นแปรก็คือระเบิดคาโบนาร่าเหมือนกับเกี๊ยวที่แบบเรากัดเข้าไปแล้วแบบมันระเบิดเป็นซอสคาโบนาร่าอยู่ในปากองี้ครับอันนี้เป็นสูตรของทางเชฟมาเทียสก็ t โทมัสซูวิงที่เขาคิดขึ้นมาแล้วก็จานนี้ได้รับความนิยมมากๆอะงี้ครับอันนี้เป็นโซนอีท ต่อมาโซนดิงโซนดิงก็จะเป็นคาเฟ่ที่จะมีเบเกอรี่แพสทรีแล้วก็มีเครื่องดื่มกาแฟใช่ไหมครับซึ่งโซนนี้จริงๆอ่ะเชฟกากัน่นหลายๆคนอาจจะรู้จักว่าเอ้ยเชฟกากั่นเป็นเชฟที่เชฟระดับโลกยู่แล้วที่เขาทำอาหารอินเดียทำอาหารไฟดิเน็งแต่หลายคนยังไม่รู้ว่าเขา่ามีแพชชั่นเรื่องของกาแฟด้วยเขาได้ไปเดินทางไปทั้งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปหลายประเทศ เพื่อที่จะไปหาเบลนด์กาแฟเมลิดกาแฟที่เขาชื่นชอบแล้วก็ทดลองหลายๆอันมากๆจนกระทั่งมันออกมาเป็นเบลนด์กาแฟที่ชื่อว่า c d ดีเกอร์เบลเป็นเบลนดที่ใช้หลักที่นี่รวมถึงกากกั้นเองก็จะคิดค้นเมนูเครื่องดื่มต่างๆ แฟนของเชฟกาก้านหรือว่าชอบอาหารเชฟกาก้านอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะอยากมาลองเครื่องดื่มที่เขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาอะไรอย่างครับรวมถึงที่นี่ก็อาจจะมีการใช้เครื่องทำกาแฟที่แปลกๆใหม่ๆอย่างเช่นเครื่องกราวคอนโทนไซคล์นะครับมันเป็นการชงกาแฟในแบบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราอยากให้มาลองเมนูที่มันมันมาจากเครื่องนี้ดูอะไรอย่างครับนี่ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเห็นเครื่องนี้ชื่อว่า กลาวคอนโทรลกลาวคอนโทรลไซคลอปจริงๆมันเป็นเครื่องที่อาจจะแบบไม่ยังไม่ค่อยเห็นใครใช้ในเมืองไทยนี่คือเราเวิร์กกับตัวเจ้าของแบรนด์แล้วก็นาเข้าเข้ามาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความมีความพิเศษในการชงจะเห็นข้างบนเป็นเป็นเหมือนลูกแก้วอะครับมันเหมือนเป็นไซคลอปที่เป็นยักษ์ตาเดียวครับพี่อ่าก็คือเลยเป็นที่มาของชื่ออะไรย่างเงี้ยโซนนี้ถัดมาก็จะเป็นโซนเอสเปรสโซ่บาร์ครับจากมอสบาร์มอสบาร์ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าราคาค่อนข้างสูง อันนี้นที่เราเลือกแบบนี้เพราะว่าเราอยากเป็นเรื่องของการตกแต่งด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสเปคที่เชฟกักกั้นเขาเรียกเควสมาเลยว่าเขาจะต้องเอายอดนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเบเกอรี่เพสตรีเนี่ยเชฟซูริงเองเนี่ยก็คิดค้นเบเกอรี่ที่แบบ อาจจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเป็นเบเกอร่สไตล์เยอรมันอย่างเช่นเรามีโดนัทเบอร์ลินเนอร์เบอร์ลินเนอร์เนี่ยคือโดนัทเยอรมันแบบที่ไม่มีรูครับเขาจะทําเป็นสอดไส้รสต่างๆอย่างเช่นรสที่ขายดีจะเป็นรสครีมบูเลนะครับก็คือเหมือนเรากินขนมครีมบูเล่นี่แหละแต่เอามาผสมกับโดนัทข้างหน้าผิวโดนัทมันก็จะเคลือบแบบผิวน้ําตาลกรอบแล้วก็ข้างในจะเป็นไส้ครีมเลยนะรครับน,นี่เลยเบอร์ลินเนอร์ครีมบูเล่อันนี้คือแบบว่าโดนัทที่ไม่มีรูนะครับใช่โดนัทที่ไม่มีรูแล้้วเป็นไสครีมบ ก็คือเอาโดนัทมาผสมกับครีมบูเล่ใช่ใช่ั้มประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ก็คือมันเป็นความฟิวชั่นประมาณนึงแหละแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าครัวซองเนี่ยใช้แป้งเพรสเซลซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วเพรสเซลมันจะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงใช่ t u r e ปกติก็จะเป็นโรยเกลือเค็มๆเนาะใช่ใช่สมมติว่าครัวซองใช่ไหมครับครัวซองทั่วไปก็จะเป็นแบบครัวซองที่อาจจะแบบกรอบแล้วก็เนยชุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยจะเป็นครัวซองอีกแบบนึงคือเป็นครัวซองที่ใช้แป้งเพรสเซลทำมันก็จะมีความแตกต่างนิดนนนนนึงงมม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 ีีีีคววาาาเเเหยยุุ่่่่่่โรรรกลือออะะไไไไตๆป็สทแบบจจัด้ช ด้วยเนยแต่ว่ามันก็จะมี texture ที่ต่างออกไปอะครับมันหนึบหนึบเหมือนยังไม่บอกเลยมั้ด้วยก่อนที่แบบใช้แป้งเพรชเซลอ่ะชอบแต่ละวันมันมีจํากัดถูกไหมใช่ใช่เพราะว่าเราก็ต้องกัดปริมาณว่าเราจะขายได้เท่าไหร่เราก็ไม่อยากเหลืออะไรเงี้ยก็บางทีก็หมดตั้งแต่บ่ายก็มีลงรูปช่วงแรกๆเขาจะบอกว่าหมดแล้วนะครับวันนี้ใช่ใช่ครับส่วนโซนแวร์เองเนี่ยเราเรียกเซกชันนี้ว่ากิฟต์ช็อปหรือว่าโซนที่คานิวาวเองเนี่ยเราจะออกแบบเมอร์เชนดายสำหรับ C d e g r e e โดยเฉพาะเราไม่ได้เอาของคานิวามาขายนะครับมันคือแบรนด์ซ d e g r e e เลยที่เราเอาความอชอบในเรื่องของอาหารความชอบในเรื่องของกาแฟาเนี่ยมาเป็นธีมในการออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็เออเมอร์ชานดี์ในร้านนี่ก็จะเป็นโซนเมอร์ชานดี้ที่แบบเกี่ยวกับกาแฟานิดน,นึงเหมือนกับมีแก้วกาแฟามัคไฮโดรฟลาสอะไรต่างๆที่แบบเออคนอาจจะชอบแล้วก็อยากจะซื้อกับบ้านอะไรเงี้ยครับเพราะจานนี้เป็นจานแบบที่เราใช้ในร้านอยู่แล้วที่ใช้ทำอาหาร กินอาหารที่นี่แล้วเป็นจานแบบนี้ใครชอบก็ซื้อกลับได้อะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีความเป็นคอนเวิลสูงอยู่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ของร้านนี้คือเป็นตัวสิงโตนี้ด้วยใช่โอเคสิงโตแบบหน้ามึนๆนิดนึงหน้าง่วงก็เลยต้องกินกาแฟง่วงๆใช่ไหมครับใช่ครับผมเป็นแบรนด์ใหม่ที่แบบเรา เอาธีมของความเป็นสิงโตธีมของความเป็นแบบคนชอบกาแฟมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับถึงเช่นลายแบบปักดีแคฟอะไรเงี้ยเป็นลายที่แบบเชฟกากั้นคิดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำออกมาเป็นลายพวกนี้อะไรเงี้ยอย่างนี้ในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการคอร์รัปพวกแบรนด์อื่นๆไหมเราวางแนวทางไว้แบบนั้นว่าโอเคเราชอบที่จะออกไปจับมือร่วมกับคนแล้วก็ทําอะไรใหม่ๆออกมาอะไรเงี้ยซีดีกรีก็เหมือนกันนะครับก็คือเราก็คงจะมองหาแบบอาจจะเป็นศิลปินหรือเป็นแบรนด์อื่นๆที่แบบเออมาทำอะไรสนุกๆด้วยกันกำลังสงสัยอยู่ว่าคนที่เราจะไป c o l ล a b o เรชั o n ะจะต้องเป็นคนที่อยู่ในสายอาหารเครื่องดื่มหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันไปได้หมดจริงๆมไม่จําเป็นครับพี่คือเมื่อเรามาทํำ C D G แล้วอ่ะผมว่ามัน ได้กว้างกับคาร์เนวัลอีกอย่างเช่นเราไปทํากับศิลปินเราอาจจะไม่ได้ทําแค่เสื้อผ้าละผมจะไปทําแก้วกาแฟลายศิลปินหรือลายแบบคาแรคเตอร์ตัวนั้นแล้วก็แถมให้ลูกค้าทุกคนที่มากินก็ได้เป็นแก้วพิเศษตามช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับมันหรือว่าเราจะไปคอลแลบเมนูอาหารก็ได้เป็นกระดาษห่อเบอร์เกอร์ลวดลายต่างๆศิลปินอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ามันมันกว้างกว่าเดิมแล้วก็น่าจะทำอะไรได้สนุกสนุกกว่าเดิมมือชิ้นด้วยแก็จะมีอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ พอมาที่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะมาสัมผัสประสบการณ์แบบทั้ง3อันได้คือคุณอยากจะมา,าไม่อยากกินอาหารหนะักมานั่งกินกาแฟเบาๆก็กินได้หรือว่ากินเบเกอรี่ก็สั่งเบเกอรี่กินได้หรือว่าจะมากินอาหารจริงจังเลยก็มาในโซนอีทที่แบบเป็นเมนูของซูวิงก็ได้ครับหรือว่าเราอยากจะมาช้อปปิง้งอยากจะมาดูของเมอร์ชานดี้ที่แบบเป็นซีดีกรีก็มาในโซนของอแวร์ได้อะไรอย่างี้ครับก็จะอันนี้ก็เป็นสโซนหลักครับ นี่ฮะบังเอิญเจอพี่ป๊อกนะครับซึ่งพี่ป๊อกเนี่ยเป็นเจ้าของโรงคั่วขาติว่าหนึ่งหนึ่งครับซึ่งเป็นคนที่คั่วกาแฟทุกตัวของที่นี่ใช่ไหมพี่ใช่ครับเรียกว่าเจอคุณกากั่นโดยบังเอิญที่ร้านเราแล้วก็มีวันหนึ่งแกก็มาเสนอว่าเฮ้ยเนี่ยไออยากเปิดร้านคาเฟ่เราก็ตกใจว้ไปนิน่งอยู่กระโดดมาคาเฟ่จะยังไงต่อ,อทีนี้หลังจากนั้นน่กากั่นก็เป็นลูกค้าเรามาเรื่อยๆเ,เริ่มศึกษาฮะคุณกากั่นเขาเริ่มศึกษาอินกาแฟก็ไปทัวร์กินเนาะทีเคกุยง่่ เขามีคอนเน็ชันเยอะเขาไปรู้จักกับวิลเลียมบูธซึ่งเป็นหนึ่งในกอสของกาแฟเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักในสายกาแฟวิลเลียมบูธเนี่ยเก่งเรื่องฟาร์มซอร์ซิ่งแล้วก็เป็นพวกซีก้เขาก็เลยซัพพอร์ตด้านการซอร์ซิ่งบีนส์ให้กับกันโดยที่ส่งอย่างเช่นในเฮาส์แบรนเราเนี่ยมันจะมีปานามาลาลินดาที่เป็นสายพันธุ์ทิพิก้าแท้ๆเลยอยู่ในนี้ส่วนซิงเกิลออริจินต่างๆเนี่ยเรามีกระทั่งพอร์ตแะมอคคาแระเบอริตี้หายากแล้วก็มีอย่างอูลาแบอปชั่า c o คอมเพ t i ติฟเกรดอะไรเงี้ยก็จะมีหมดระหว่างที่เราทํางานกันเนี่ยวิลเลียมเขาจะส่งโปรไฟล์เนาะขั่วกาแฟต่างๆส่งมาที่ไทยผมเนี่ยจะเป็นคนถอดมันออกมาว่าเราจะเดเวล็อปยังไงให้ประเทศในในประเทศไทยแล้วใช้กาแฟไทยที่เป็นเกรดสเปเชียลตี้เกรดยังไงเนี่ยออกมาให้มันได้ยังตามที่คุณกาการกับวิลเลียมเนี่ยต้องการที่สุดนั้นมันก็เลยออกมาเป็น CD ดีกรีเฮาส์เรตตัวนี้ครับและอย่างพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพี่อันนี้คุณกาการเป็นคนกาการกเลือกตามความชอบเลยครับ ก็ใส่เต็มตามสไตล์แกางม้อบาร์นะก็จะมี2องโมเดลอยู่ในร่างเดียวกันทีแรกผมเห็นบาร์ก็แบบเอ้ยยูสตีมบาร์สั่งมาเกินเปล่าไม่มีสอันหัวอันนึงใช้สําหรับนมวัวอีกอันนึงก็คือนมไม่วัวก็จะแบบเชฟเชฟอะไรสมสมความสุดของเขาในอนาคตเนี่ยออยางกาแฟเฮาส์เลนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดไปเฮาส์เลนนะครับควรจะเป็น อย่างนี้เราเรียกว่าอยากจะคิปสแตนดาร์ดให้คนที่กลับมาซ้ำเนี่ยได้สิ่งที่เขาคาดหวังได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอีกโถนึงเนี่ยก็จะเป็นกาแฟที่เรียกซีซันอลเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยเฉพาะไอ้ตัวแรริตี้ทั้งหลายสเปเชียลตรงเนี้ยครับที่โฟเวอร์เนี่ยเราเรามีแลนกาแฟแปลกแกไว้อีกเต็มเลยสำหรับขอกาแฟกาแฟก็เดี๋ยวจะค่อยๆมานะใช่ฮะจริงๆก็ผมก็เชียร์ให้มาลองนะอย่างตัวผมเองอ่ะผม ผมก็ไม่เคยพวกาแฟลาคบ้าแท้ๆมาก่อนอันนี้ก็มีอย่างพอร์ดอมอกค่าเนี่ยผมเองหาซื้อหาซื้อก็หาไม่ได้ผมมาได้ยินมานานก็มีจนผมเห็นที่นี่ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าว่าว่ามันเป็นพ ok อร์ดอมอกค่าจริงผมก็คิดว่าใช้ชื่อพอ,อพี่บอกปุ๊บนี่อยากลองเลย สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์นะคะพิมพ์รัชจาดสีเป็นเฮดบาริสต้าที่ C Degree ค่ะที่นี่นะครับเขาก็จะมีเฮาส์เบลนของเขาเองชื่อตามร้านเลย<ช> C Degree b l e n ใช่ค่ะเป็นเป็นเมล็ดเอ่าจากไทยแล้วก็ปานามาค่ะเป็น Specialty Grade จริงๆเลยเฮาส์เบลนใช้ปานามาผสมไทยใช่ค่ะน <laughs> น่าสนใจฟังแล้วก็น่าสนใจ เอาเลนเนี่ยจะใช้ทำทั้งทุกเมนูหมดเลยสแตนดาร์ดหมดเลยเป็น e s p e ปรสโ base ทุกเมนูมคะ่ะใช่คะ่ะควโดยโรงควเขาตีว่า11นะคะแล้วพอมาตรงนี้นะผมอ่านตรงนี้นะฮะลองดูนี่เขามีเขียนว่า sorry if we disappointed you I am no decaf no decaf decaf ก็คือกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนใช่คะ่ะ no americano อ่าเริ่มน่าสนใจแล้ว no f l a p p e ก็คือไม่ไม่มีปัน่นใช่คะ่ะ no americano เนี่ยนะต้องย้อนกลับมาตรงนี้ no americano แปลว่าถ้าสั่ง americano เนี่ย เร,เราจะไม่มีอเมริกาโน่ที่ร้านปกติอเมริกาโน่ก็คือการที่เอาช็อตไปผสมกับน้ำเปล่าถูกไหมคะเป็นกาแฟ ปกติร้อนเย็นแต่ที่ร้านอะคุณกาก้านะคะเขาอยากจะนำเสนอเป็นอินโนเวชันใหม่ก็คือเป็นเครื่องนู้นนะคะสองเครื่องนู้นจะเรียกว่าไซ้เครื่องไซคลอปที่เมื่อกี้เราเราผ่านมาแล้วเราก็สงสัยอยู่ว่ามันไอ้เครื่องไซคลอปกราวคอนโทรลมันมันคืออะไรมันวิธีการทำงานมันเป็นยังไงอะมันก็ถ้าให้เปรียบนะคะมันจะเหมือนกับเราทำงานเหมือนกาแฟดิปอะค่ะแต่ว่ามันจะทําได้ในพอชั่นที่เยอะแล้วก็ในเวลาอันสั้นด้วยค่ะมันคือการที่เราเอากาแฟเนี่ยไปบด ในปริมาณหนึ่งจำนวนที่เยอะนะคะแล้วก็ใส่ตัวมันจะมีกระดาษกรองแผ่นใหญ่อยู่ <ừ. S 1> ด้านล่างแล้วก็ใส่ไปในบาสเกตเนี่ยคะ่ะวอมกระดาษกรองเรียบร้อยแล้วใส่กาแฟลงไปแล้วมันก็จะมีมน้ำออกมาเสร็จแล้วก็จะเกิดการบูขึ้นการบูเนี้ยมันก็จะมีไซคลเยอะหน่อยอาจจะแบบ3 c y ไซคลหรือ4 c y ไซคลแล้วแต่เราจะดีไซน์การชงให้เข้ากับโปรไฟล์เมล็ดกาแฟเราเสร็จแล้วพอเราชงเหมือนไซคลแรก น้ำที่เราบรูกาแฟเรียบร้อยแล้วค่ะมันเซทเรทแล้วเราก็จะแวกพุ่งขึ้นไปข้างบนบนข้อนี้แล้วก็ปล่อยออกมาลงมาที่จักที่เรารองกาแฟไว้ก็พอครบไซคลของเรามันก็จะได้กาแฟที่แบบสมบูรณ์แบบอะค่ะเพราะว่าแต่ละไซคลก็จะให้รสชาติที่ไม่เหมือนกันอ,<า>อย่างเงี้ยรสชาติมันจะแตกต่างกับอเมริกาโน่ปกติยังไงบ้างค่อนข้างต่างค่ะอันนี้จะสว่าทานง่ายกว่ามันจะไม่ได้แบบว่ามีความหนักเท่าอเมริกาโน่ที่เรากินปกติแต่ว่าอย่างฟาสต์คัพ ตัวกาแฟเนี่ยที่ชงมาจากไซโคอปที่ร้านน่ะจะเรียกว่าฟาสต์คัพมันจะมีฟาสต์คัพฮอตแล้วก็ฟาสต์คัพโคลอย่างโคลฟาสต์คัพเนี่ยเป็นกาแฟดําเย็นใช่ไหมคะก็จะมีค่อนข้างรสชาติเนี่ยค่อนไปทางเหมือนโคลบูแต่ว่ามันจะไม่เฟอร์เมน์เท่าโคลบูค่ะจะไม่ได้มีกลิ่นอะมอมันไม่ได้ใช้เวลาในการหมักนะใช่ชงประมาณ10นาทีก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ชื่อ้ชี่คืที่มาของชื่อฟาสต์คัพเขาเขียนมาเลยว่าฟาสต์คัพเอาท์แอนเซอร์ฟอร์อเมริกาโน่คคค่่่ะะถ้าาาเเกกิดว you looking for are ็ฟสัพลย อันนี้ก็จะเป็นฟ a าส์คัพนะครับคือเป็นตัวที่เขาใช้แทนตัวอเมริกาโนเขาที่ใช้เครื่องไซคลปมันก็จะมีความคลีนความสมูทกว่าไม่เชิงโคบิลมันจะคลีนกว่าเยอะและดื่มง่ายเลยสมูทมากอันนี้ในพานของซิกเนเจอร์เนี่ยเขาก็จะแบบว่าไว้ตรงกลางเด่นมาก อันไหนหน่าสั่งหรือมันหน้าสั่งทุกอันหน้าสั่งทุกอันอเลยค่ะอะไรขายดีสุดอ่ะจริงๆก็ขายดีพอๆกันเลยนะคะมันจะมีตัวฮิพฮอตสำหรับสำหรับสายที่อ๋อยชอบกินอะไรที่ออกไปทางขนมหน่อยอจะมีตัวมอกค่าเป็นคานิวัลซิกเนเจอร์ปกติเรารู้อยู่แล้วว่ามอกค่าเนี่ยจะเป็นกาแฟผสมช็อกโกแลตใช่ไหมคะแต่ว่า ตัวนี้พิเศษตรงที่เรามีช็อกโกแลตคัมโบิออนท็อปข้างบนด้วยเวลาเราดื่มเข้าไปเราก็สามารถเหมือนแบบมีเท็กซเจอร์ของช<ม>็<ม>อกโกแลตคัมเบไปนนด้วยใช่ค่ะก็จะเป็นฟีลแบบว่าไม่ได้กาแฟจ๋าเกินไปก็สนุกในการดื่มกาแฟด้วยแล้วก็จะมีตัวที่เป็น black forest black forest affogato ก็คือ affogato จะเป็นไอศครีมลาดตกาแฟด้วยช็อตต่ที่นี่ก็จะเป็นไอศครีมก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่เป็น ตัวเบสนะคะจะมาจากคัวซูริงหมดเลยมีไอศครีมเชอร์รี่คอมโพสมีมูสอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออนท็อปด้วยช so ็อตเอสเปรสโซที่เป็นซ d ดีบล n d นะคะมันก็จะเห็นชัดเจนนะว่าที่เนี่ยมันมันในเมื่อมันมีมีหุ้นส่วนอยู่3เจ้าทุกคนก็จะพยายามที่จะมีส่วนในการที่จะแบบว่าทํางานด้วยกันในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นอาหารเนี่ยก็จะมีกา,การกนเข้าไปผสมด้วย<ช>แล้วก็คาเนวัล <Carn ival S 1> เองก็ด้วยอใ,ในเครื่องดื่มเนี่ยซึ่ง การกันเป็นคนดูแลก<ช>็ลจะมีส่วน <คะ S 2> ของอาหารเข้ามาผสมใช่คะ่ะเป็นคอมบิเนชันคอลแลบกัน ฟิลเตอร์ที่ใช้ในฟางนี้มันมันส่วน,นใหญ่จะนําเสนอแบบไหนบ้างครอ๋อจริงๆแล้วคุณกาการะ,ะก็จะคัดมาโดยเฉพาะเลยก็จะเป็น specialty grade จริงๆที่ได้คะแนนแบบ80 plus แบบมาจาก SCA เลยจริงๆช่วงนี้ฟิลเตอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามซีซัน a ลต่างๆอย่างจนช่วงนี้ที่เอาเข้ามาเราจะเห็นว่ามันมี3ตัวตามชื่อแต่ว่ามันไม่ใช่ชื่อกาแฟานะคะเป็นเหมือนชื่อคอนเซ็ปต์อะค่ะ a lot better better than best แล้วก็ e x t r e m e y rare อย่างช่วงนี้จะเอาเกชาเข้ามาเหมือนเลยเป็นมเมล็ดสายพันธุ์เกชาแต่ว่าจะเป็น2ตัวที่เป็นสายพันธุ์เกชาจากประเทศปานามาและอีกตัวหนึ่งเป็นสายพันธุ์จากประเทศเ,เกชาจากเอธิโอเปียเป็นมาจากเกชาวินเลดเลยค่ะ จากนี้เราก็จะมีการเพิ่มเมนูมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีเมนูเพิ่มหรือมีการเปลี่ยนเมนูต่างๆแล้วก็เมนูส่วนของกาแฟเองก็จะมีเมนูเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือ2โซนและแน่นอนโซนที่เป็นเมอร์ชนด์ไดส์เนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าคานิวัลจะชอบสนุกกับการทำคอลลบอเรชันซีดีกีก็จะมาทำคอลลบอเรชันเหมือนกันแต่ว่าเป็นคอลลบอเรชันในแบบของซีดีกีก็จะไปดูว่าเออเราจะทํากับใครทํากับศิลปินคนไหนทํากับแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เราติดตามพวกนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ Unless you talking numbers, we ain't speaking about the right things. Switch up on my nigga for a figure, that's not like me. Batty with a body in the lobby, she like nice things. She used to know me then, she like me now, that's funny timing. i Eyes been on that prize, I cop that crib for that timepiece. I'm trying to see the globe and sell out shows until the flight leave They wanna ride my ties, but they ain't even ride or die, please. But I've been short on time, and in the prime, of my I, I lie, yeah. Off that strain of points, just to feel like I'm alive, yeah. Mix that with that potion, just to feel like Coffee is rule everything around me. Well outside Milan, yeah. Go against the tribe, you lose your Let me not even say this. I just ran out of my patience I just got tired of waiting and got here myself. Want me to believe in the dream that they see?